Na na na, come on. I like it, like it. Na na na, come on. I like it, like it. Na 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 na, come on. I like it, like it. Na na na, come on, come on, come on.
จาก YouTube Star ระดับอินเตอร์ ตอนนี้เราจะไปหา YouTube Star ในประเทศไทยของเรา วันนี้เราขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปกันที่สุราษฎร์ธานี
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สาย ตื่นมาก็ร้องเพลงถึง
ฮัลโหล
ท่องเอาไว้แต่โน้ตอย่าให้หาย กลั่นมาจากหัวใจขอ
Seems like everybody got to prison. I wonder how to sleep at night when the self comfort and the truth comes second, just stop for a minute and smile.
กลั่นมาจาก
คุณครูสวัสดีค่ะ
ขอให้เธอโปรดฟังนะคนดี
คุณครูน่ารักจังเลยอ่ะทาแป้งให้ด้วยอ่ะ
น่าจะได้ใสๆเลย
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่า
ไปแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ แล้วเพื่อนอยู่ไหน เอาเพื่อนไปด้วยดิ
รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภาย
พี่ยังไม่คุยอะไรหรอกพี่หิว เดี๋ยวพี่จะไปกินข้าวก่อน <laughs> อยู่สุราษฎร์แล้วไม่รู้ไปไหน
ไปไหนดีคะ
ไปกินข้าว หิวข้าว แต่ไม่รู้จะไปกินที่ไหน เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ มากินด้วยกัน
เอาชุดเท่าไหร่ชุด30หรือ50
เอาชุด
50นะ
เธอไม่ใช่คนที่ฉัน
30ก็พอ
30เหรอ
เฝ้ารอ
หนูจะได้ไปกินอย่างอื่นด้วย
เดี๋ยว
เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้
โอเคค่ะ นี่เพื่อนน้ำมนต์เองค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งค่ะ
เห็นแป้งบอกว่าน้ำมนต์เป็นคุณครูสอนร้องเพลงของแป้ง
ใช่เป็นครูสอนร้องเพลงคนแรกเลย
โอ้มีกี่คนอ่ะมีคุณครูกี่คน
คนเดียว
แล้วคุณครูน้ำมนต์สอนว่าอะไรบ้างคะ
คุณครูน้ำมนต์บอกว่าให้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบแล้วก็ไหล่ห้ามยกฝึกมาทีนี้ทำไม่ได้
ไหนเราไม่อยากฟังน้ำมนต์ร้องเพลงเราเคยฟังแล้ว เราฟังแป้งร้องดีกว่า
เพลงอะไรอ่ะ
ศิษย์เอกของน้ำมนต์ร้องเพลงให้เราฟังนะคะวันนี้นะคะ เย้30
Every night in my dreams I see I feel you ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ถ้าแค่โลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าใครทุกครั้งทั้งหมด มันออกมาฉันสบายใจ
ว้าว
เอาแบบเวลาเมาส์กันในกลุ่มใช่ไหมอะ
ใช่
ก็จะมีแบบหลายคนมากแล้วก็แบบน้ำมนต์ก็จะแบบนั่งฟังนะนั่งฟังตั้งใจนะ แล้วแบบสักพักมันก็จะแบบฮะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
แล้วมันจะแบบ
แล้วก็
รู้สึกช้ามาก
ใช่เหมือนหมูแดงเลย แล้วก็สมมติว่าบอกไปวันนี้ใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้เราพูดอีกนิดนึงอ่ะก็จะลืมแล้ว
ไม่จริง ใช่คนขี้ลืมอะไรเงี้ยน้องมอนเหรอก็แบบ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนในห้องอะไรเงี้ย
โอ้
จริงๆเพราะว่าเคยแบบเคยนั่งข้างเขาไงอยู่ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบจะชอบหลับแบบไม่ค่อยฟัง
นอนดึกซุ่ม
อะไร
อ้าว
ซุ่มแอบซุ่ม
นอนดึกอะไร
เอามีเผาอย่างนี้เลยอะ
หลับในห้องแต่คะแนนก็ผ่านนะโอเคนะ
เออได้คะแนนดี
อ้าวทำไมน้ำมนต์หลับในห้องอ่ะ
ซุ่มดูซุ่ม
ไม่ค่ะมันไม่ได้หลับน้ำมันก็ฟังอยู่นะ
ปิดตาเขียนว่า
ไม่ ได้หลับจริงๆหมูแดงดูตอนไหน
แล้วเคยแบบอ่านคอมเมนต์ไหนแล้วแบบรู้สึกแบบปวดใจบ้างปะใน YouTube อะ
ปวดใจอะค่ะ
แบบเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อะไรเงี้ย มันต้องมีอ่ะบางทีพี่อ่านพี่ยังแบบเฮ้ยอะไรวะ
มีค่ะแต่ว่าน้ำมันว่ามันเป็นแบบแค่เป็นความสงสัยมากกว่าค่ะคือหลายๆคนจะสงสัยว่า lip sync หรือเปล่า
ฮะ
ใช่บอกน้ำมนต์ lip sync หรือเปล่าแต่น้ำมนต์นะ ฮะ lip sync เหรอ เอาที่ไหนมา lip sync เนี่ย
Baby, I'm with you. ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เรากับคลอนไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์ สุดสกาวดวงดาวพราวพราวนับหมื่นร้อยพัน ใจมันมากก็รัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน คนเดียวก็มีหวั่นไหว มีถึงคนเดียวก็มีในดวงใจ ไม่เคยรักใครรักใครจริงเลย ไม่รักใคร It's not for the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. บทเพลงที่แกมันนั้นสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน
ค่ะ
เห็นน้ำมนต์บอกว่า เวลาฟังเพลงเราชอบร้องคอรัสเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเหมือนกับฟังทุกครั้งแล้ว คีย์คอรัสมันจะออกมาเองอะค่ะแล้วก็เหมือนมันจะร้องคอรัสตามไปเลย
บทเพลงแค่ผู้ดาวทุกดวงเขียนเป็นทวงทำนองขับขานจากท้อและเรียงร้อยคำจากหัวใจ
นอนได้แล้ว
ค่ะนอน
ไม่ได้นอนมากี่วันแล้วเนี่ย
คืนหนึ่งค่ะ
ทำอะไรไม่นอน
นั่งรถค่ะ
ไปเจอพี่โดมมาใช่ปะ
ไปร้องเพลงมาค่ะ
ไปประกวดร้องเพลงได้ที่หนึ่งมา
เธอไม่ใช่
เหมือนฝันเลยไหม
คนที่ฉันเฝ้ารอ
ไปประกวดร้องเพลงได้ที่หนึ่ง ไปหาพี่โดมไปออกทีวี
ความจำเป็น
แล้วก็กลับมาเป็นนักเรียนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ชีวิตงงไหม
ไม่รู้จะทำยังไง
นิดหน่อย
แล้วตัวเองคิดว่า มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนไหมเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ย
ก็ขอให้น้ำมนต์ตั้งใจร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ บางทีเขาก็ท้ออะไรเงี้ยเขาไม่ได้นอนเพราะว่าเพื่อนเขาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเขาไม่ได้นอนเลยก็เลยต้อง เพิ่งกลับจากกรุงเทพแล้วก็ถึงบ้านแล้วก็ มาสุราษฎร์เลยก็แบบเขาไม่ได้นอนอยากให้เขาพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ย
ตอนนี้น้ำมนต์ก็มาถึงจุดนี้แล้วอันก็แบบ ก็ work มากก็แบบบางอย่างที่เครียดแบบที่หมูแดงบอลก็แบบให้ลดลงหน่อยเพราะว่าบางที
ส่วนมากเขาเครียดเรื่องอะไรอ่ะ
เครียดเรื่องร้องเพลงอะไรนี้แบบบางทีเครียดไม่มีเสียงเหมือนบางทีก็แบบกินน้ำนี้ก็แบบลืมว่ากินไม่ได้
น้ำมนต์น้ำมนต์อย่าเครียดนะ
สู้ๆนะพักผ่อนให้เพียงพอนะ
สำหรับทุกคนนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้น้ำมนต์สามารถเข้าชมน้ำมนต์ได้ที่
YouTube NAMONMM
เอาใหม่ youtube.com
youtube.com/nammon อย่าลืมติดตามชมด้วย
แล้วถ้าเกิดทาง Facebook เข้าไปที่
มาปรากฏตัวในหัวใจ
เพจ เพจก็ชื่อเหมือนกันค่ะ nammon ค่ะ
ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน
น้ำมนต์
แต่ถ้าเกิด Facebook น้ำมนต์ก็น้ำมนต์ป๊อกป๊อก
คำตอบ
อืม
จริงเคยถามด้วยว่าทำไมต้องป๊อกป๊อก
อืมแล้วเขาตอบว่าไง
เขาบอกว่าถ้าชิบชิบมันซ้ำแล้วก็เลยป๊อกป๊อกไม่เหมือนใคร
พวกเธอต้องไปนอนแล้วรู้ไหมพรุ่งนี้มีเรียนนะ
ใช่
Good night เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ใช่
บ๊ายบาย พี่เป็นเด็กนอนเร็วกล่อมเด็ก
อาเออ คันเตือนไกเออ ลูกสาวขี้คลาน นอนให้แม่ปลุก สองตีนแม่ท
สองมือีแม่ทุก
นอนให้แม่ปลุก
นอนให้แม่ปลุก
ลูกสาวขี้คลาน
ลูกสาวขี้คร้าน
การงาน
การงาน นอนนอนเนี่ย